สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน ลุงหนวดตอนนี้อยู่ที่ไร่กำลังทำอาหารกลางวันครับ นี่แหละวิถีคนอยู่เมืองนอก ไม่มีอะไรทานหรอกครับเนี่ยมาม่าอย่างเดียวต้มมาม่า ปรุงแต่งนิดหน่อย ใส่ไข่ใส่ปลาใส่อะไรลงไป พักเที่ยงครับพักเพิ่งพักเที่ยง แล้วก็เสร็จแล้วก็มาตัดหญ้าต่อ ครับ หญ้าตอนนี้ก็ ปกคลุมไปทั่วเนอะ แดดวันนี้แจ่มจ้าเลยวันนี้ นะ รถตัดหญ้าของลุง ตัวน้อยรออยู่เดี๋ยวสักพักจะพาตัวน้อย ไปจุย ตรงทุ่งตรงนี้ทุ่งข้างบนนั้นเพื่อนตัด กำลังตัดอยู่ครับรถตัดหญ้าสองคันคันใหญ่คันเล็กคันน้อยของลุงตัวนี้ เรารอสักพักก่อนลุงกำลังพักเที่ยงทำอาหารอยู่ กำลัง ต้มมาม่าเดี๋ยวสักพักพาไปนั่งกินข้างแม่น้ำกันครับรอชม นี่เสร็จแล้ว ใส่ปลาใส่ไข่ไปก็น่าทานอยู่นะ ปลาครับ ปลาย่างไปแล้ว มีขนมปังนิดหน่อย นี่แหละอาหารกลางวันของลุงทานประจำครับไม่เบื่อครับ มาม่าปรุงแต่งรสหน่อย น้ำมะนาวบีบสักหน่อยหนึ่ง ถ้ารีบครับถ้ารีบร้อนถ้าไม่มีเวลาทำอาหารให้ทำเงี้ย ถ้ามีเวลาก็ค่อย ทำโน่นทำนี่ตำมะละกอตำอะไรแล้วแต่จะมี ถ้ามีก็ตำไม่มีก็ตำแครอทแทนครับถ้ามีเวลานะแต่ส่วนมากเวลาจะไม่มี ส่วนมากจะทานมาม่ามากกว่า เร็วทันใจ ไปนั่งทานกินที่ข้างแม่น้ำกันไป บรรยากาศ แล้วคุณลุงจะนั่งกิน ทานมาม่าได้ไงที่นี่ <laughs> เดี๋ยว ไม่มีอะไรไม่มีโต๊ะมีอะไรนะลุงขออนุญาตปรับ ที่นั่งแป๊บหนึ่งครับ ได้เลย สวัสดีครับ ลุงหนวดครับมาได้เวลา ทานมาม่าด้วยกัน ข้างแม่น้ำนี่แหละ น้ำลงไปหน่อยแล้วหลังจาก ตก อาทิตย์ที่แล้วตก น้ำตก เยอะน้ำเยอะมากครับลุงที่ลุงนั่งตรงนี้นั่งไม่ได้เลยนะน้ำขึ้นมาเต็มตลิ่งเลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ค่อยชั่วหน่อย มากินข้าวด้วยกันก๋วยเตี๋ยว อีก สัก2 เดือนครับประมาณ2 เดือน น้ำก็แห้งลงข้างล่างก็เดินเล่นเดินเล่นได้นะเดินเล่น หาจับกุ้งกับกุ้งแยปปี้ครับตัวแยปปี้คล้ายๆกุ้งหินแหละเหมือนกุ้งหินนั่นแหละ จับมาทำกินกันได้แต่ลุงก็ไม่ฆ่าเขาหรอก จับเล่นกัน แล้วก็เดินหาเก็บ ลูกเบอร์รี่ครับเบอร์รี่ป่าเขาเรียกว่า black wild blackberry แถวแม่น้ำแถวข้างๆเนี่ยเยอะมากเลย ลุงก็หาเก็บ มาทำใส่อาหารเช้าทำขนมเค้ก แต่งหน้าไอศกรีมครับ เยอะมากเลย ต้องรอประมาณเดือนมกราครับมกรา บรรยากาศ ดี ไม่มีตำมะละกอไม่มีปลาเผาอะไรกินเหมือนที่เมืองไทยเนาะที่นี่ก็ทำกันง่ายๆครับ แล้วก็มี มาม่าของลุงเนี่ยที่นี่ก็พอแล้ว <laughs> แค่นี้ หลังจาก พักครับสักพักก็จะไปตัดหญ้าต่อครับตัดหญ้าต่ออีก ขนมปังก็ลืมไปอย่างนั้นทีนี้ ขนมปังขนมปัง ไม่ค่อยจะมีเวลามาเลย นะมาที่ไร่ก็ มาอยู่ได้กันแค่2 วันครับก็กลับรีบกลับไปทำงานวันจันทร์ต่อ เสาร์อาทิตย์ก็กลับมาอีก แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับจะทำอย่างนี้ไปถึงประมาณ2 ปีครับ2 ปีก็จะย้ายไปอยู่กันจริงๆ ตอนนี้ไปไปมาๆก่อน บรรยากาศ น้ำใสครับ ทำก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศดีมากเลยดูสิ เป็นหาดทรายครับหาดทราย เล็กๆเนี่ยหน้าร้อนแบบเดือนธันวาลุงจะมาทำตรงบริเวณเนี่ยเป็นหาดครับเป็นหาด อาบน้ำกันหาดอาบน้ำประจำของลุงเลยตรงนี้ ครับ น้ำใสๆแต่น้ำก็ไม่เยอะหรอกหน้าร้อนก็เดินลงไปข้างล่างได้พอถึงหน้าแข้งนะครับน้ำประมาณหน้าแข้งตรงนี้ ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วตรงฝั่งตรงข้ามนะฝนตกหนัก ลงมาแล้วแม้น้ำครับน้ำป่าไหลหลากลงมาจากข้างบนนั่นนะข้างบนภูเขาอะเป็นน้ำตกลงมาข้างล่างเต็มไปหมดเลย ดูสวยงามไปอย่างครับดูสวยงามเลยแหละมาคราวนี้ไม่ทัน เลยไปก่อนน้ำมันก็แห้งไปก่อนเลย ตา ฝั่งตรงข้ามเป็นตรงข้ามแม่น้ำเป็น ถนนครับถนน นานๆมีรถวิ่งมาที น้ำดื่มไม่ได้นะครับ น้ำในแม่น้ำดื่มไม่ได้ สกปรก มีสัตว์ป่าตายบนน้ำเยอะครับ เห็นหลายตัวอยู่ แต่ล้างมือล้างปากได้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เล่นน้ำตอนนี้ไม่ได้นะ หนาวเย็นนะครับ อุณหภูมิในน้ำก็ประมาณ 10 หรือว่า 8 องศาครับ หนาวเย็นนี่แหละ ไปถึงทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ไปทีนี้ขึ้นไปข้างบนไปตัดหญ้ากันต่อ ครับ เร่งให้รีบให้เสร็จ พรุ่งนี้เช้าก็ตื่นแต่เช้าต้องกลับบ้านครับ กลับตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลย รีบกลับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครับ เกือบ 3 ชั่วโมง ต้องรีบกัน บรรยากาศ ไร่อยู่ข้างบนโน้นนะ ไปเจอกันที่ตัดหญ้านะครับ นะ เจอกันที่ตัดหญ้าด้วยกัน ไป ให้วัยรุ่นเขาตัดหญ้าต่อกันนะครับ งานเยอะแยะเลยรออยู่ โอเคนะครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ